สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 132 บวก 57 บวก 50 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 2 276 บวก 50 บวก 80 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 3 399 ลบ 32 บวก 50 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 4 468 บวก 51 ลบ 215 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 5 594 ลบ 523 บวก 55 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 6 675 บวก 50 บวก 24 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 7 764 บวก 50 บวก 35 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 8 883 บวก 55 ลบ 435 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 9 277 บวก 55 บวก 15 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 10 458 บวก 55 บวก 55 เขียนคำตอบค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อที่ 1 ตอบ 239 ข้อที่ 2 ตอบ 406 ข้อที่ 3 ตอบ 417 ข้อที่ 4 ตอบ 304 ข้อที่ 5 ตอบ 126 ข้อที่ 6 ตอบ 749 ข้อที่ 7 ตอบ 849 ข้อที่ 8 ตอบ 503 ข้อที่ 9 ตอบ 347 ข้อที่ 10 ตอบ 568 เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย น้องๆสามารถฝึกฝนให้เก่งขึ้นเรื่อยๆได้นะคะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามโจทย์ใหม่ๆ กับจินตคณิตของเรา แล้วพบกันใหม่ค่ะ